Mercedes-Benz CLS-350 เลือกใช้เป็นของ H-DRIVE จัดทรงออกมา fitment เป็นยังไงครับขี่ดีแค่ไหนติดตามชมกันครับผม สวัสดีครับ gazzy 4x4 Racing นะครับวันนี้เราอยู่กับ Mercedes-Benz นะครับคันนี้เป็น CLS-350 W218 นะครับรถเกือบอายุเกือบ10 ปีแล้วคันนี้ mileage ประมาณ100,000นะครับบูรณะช่วงล่างใหม่พร้อมกับเก็บช่วงล่างด้วยก็คันนี้ถือว่าอัปเกรด performance ช่วงล่างไปในตัวเลยเลือกใช้เป็นชุดโช้ค strut ปรับเกลียวนะครับเป็นของ H-DRIVE ตัวนี้เป็น EURO SPEC ปรับนิ่มแข็ง 32 ระดับก็มาพร้อมตัวโช้ค 4 ต้น strut ปรับสูงต่ำนะครับกันฝุ่นกันกระแทกสปริงหน้าสปริงหลังแล้วก็ในส่วนของด้านหลังเนี่ยได้เบ้าโช้คบนมาด้วยนะครับแล้วก็พร้อมอุปกรณ์ส่วนควบเพิ่มเติมครับเบ้าโช้คบนลูกปืนเบ้าโช้คลูกหมากกันโคลงหน้าตัวนี้เป็น bush กันโคลงหลังนะครับ ก็ประมาณนี้ติดตั้งโช้คพร้อมอุปกรณ์ส่วนควบเพิ่มเติม นะครับแล้วก็พร้อมดูแลช่วงล่างให้นะครับเช็คช่วงล่างให้ทุกจุดก่อนทำการติดตั้งเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เจ้า Mercedes-Benz คันนี้นะครับ ทำเสร็จแล้วจัดทรงออกมา fitment เป็นยังไงครับขี่ดีแค่ไหน นะครับและจะตอบโจทย์ลูกค้าแค่ไหนเดี๋ยวเราติดตามชมกันครับผม สวัสดีครับเราอยู่ในรถ Mercedes-Benz CLS-350 W218 นะครับ คันนี้เนี่ยเป็น CLS-350 mileage ประมาณ100,000อายุรถประมาณน่าจะประมาณราวๆ10 ปีได้แล้วครับ ก็อย่างที่บอกกันเมื่อต้นคลิปนะครับ ปรับปรุงช่วงล่างเป็นโช้ค H-DRIVE EURO SPEC ครับปรับนิ่มแข็ง 32 ระดับ อันนี้ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมติดตั้งโช้ค H-DRIVE พร้อมกับอุปกรณ์ส่วนควบเพิ่มเติม มีอะไรบ้างนะครับ เจ้าตัวโช้คเนี่ยเขาจะให้มาเป็นเจ้าตัวโช้ค strut กับเกลียว4ต้นแล้วก็สปริง4นะครับลูกหมากกันโคลงหน้านะครับ อุปกรณ์ส่วนควบเพิ่มเติมของโช้คที่สมควรที่จะเปลี่ยนไปด้วยเลยนะครับก็คือ 1 เบ้าโช้ค2ลูกปืนเบ้าโช้คนะครับประมาณนี้แล้วก็ คันนี้ที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเป็น บูชเหล็กกันโคลงหลังนะครับคันนี้ด้านหลังเนี่ยจะไม่ได้ใช้เป็นลูกหมากจะใช้เป็นบูชนะครับ ก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับเพื่อ ความ firm ของตัวรถเพื่อการกระชับของตัวรถที่มากขึ้นนะครับผม ก็อันนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังจะออกไป test กัน นะครับผมก็เดี๋ยวมาดู feeling กัน จากตอนแรกนะครับที่เจ้ารถคันนี้มาเนี่ยผมได้ ทำการนะครับไป test feeling เองคันนี้เนี่ยอาการเดิมเนี่ยคือเวลาตกหลุมเนี่ยค่อนข้างตึงตังคือใน เรื่องของตัวโช้คเนี่ยต้องบอกตามตรงว่า เขาไม่ได้ ซับแรงกระแทกที่ดีเท่าที่ควรและอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของเจ้าตัวยางเนี่ยเป็นยางบางนะครับเพราะว่า CLS เนี่ยจะเป็นรถที่ค่อนข้างกึ่งสปอร์ตแล้วตัวยางเนี่ยจะเลยค่อนข้างบางการที่จะให้ยางช่วยเก็บซับแรงกระแทกเนี่ยเลยเรียกได้ว่ามีน้อยได้เจ้าตัวโช้ค H-DRIVE ตัวนี้เข้าไปนะครับรู้สึกว่า รถมีความ firm ขึ้นเลย1อย่างเห็นได้ชัดลดอาการโคลงเคงออกไปอย่างเห็นได้ชัด ในเรื่องความนุ่มนวลจะรู้สึกว่าการเก็บรอยต่อของถนนเนี่ยดีขึ้นในย่านความเร็วสูงดีกว่าเดิมขึ้น ชัดเจนนะครับ โดยรวมแล้วถามว่าติดตั้งโช้ค strut ปรับเกลียวเนี่ย ความนิ่มนวลเนี่ยหายไปไหม ผมมองว่าไม่หายนะครับคันนี้เนี่ยปรับความนิ่มแข็งได้32ระดับคันนี้ปรับไว้ค่ากลางๆโอเคถ้าปรับให้มันหนืดกว่านี้โอเคมันอาจจะแข็งกว่าของเดิมติดรถแต่อันนี้อยู่ในช่วงระดับกลางๆ ไม่ได้ทิ้งความนิ่มนวลเลยครับรถยังขับสบายอยู่ ยังสมความเป็น Mercedes-Benz อยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับกับ gazzy 4x4 นะครับโช้ค H-DRIVE EURO SPEC นะครับ H-DRIVE เนี่ยไม่ได้มีแต่ EURO SPEC นะครับรถทั่วไปก็มีรถที่เป็นรถแปลกๆรถหายากอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากจะ จบที่ H-DRIVE นะครับ ก็ท่านใดใช้ รถยุโรป Benz BMW Audi รถที่เป็นในสไตล์รถยุโรปแล้วหาโช้คไม่ได้ หรือว่าหาได้แต่ว่าราคาเป็นแสนแนะนำโช้ค H-DRIVE นะครับไว้เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับอย่างเจ้าคันนี้ก็ จบอยู่ที่ประมาณ 40,000 ไม่ได้แพงจนเกินไปถ้า เทียบกับ feeling และประสิทธิภาพที่เขาให้มานะครับ ก็ฝากไว้ด้วยกับโช้ค H-DRIVE นะครับกับ gazzy 4x4 ขอบคุณครับ